เมียเสือ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พินเป็นหญิงสาวชาวเขา อยู่ตัวคนเดียว เพราะพ่อเพิ่งตายจากเมื่อต้นปี ส่วนแม่ได้ตายตั้งแต่เธอยังตัวเล็กๆ เนื่องจากไข้เลือดออก ทำให้พ่อได้ทำหน้าที่ดูแลผินแทนแม่ สอนทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด รวมทั้งยังสอนให้อาหารเสือตัวหนึ่งอีกด้วย แม้เสือมันจะเป็นสัตว์ป่า แต่เองเชื่อเถอะพินว่าหากเองทำดีกับมัน สักวันมันต้องตอบแทนเองแน่ๆ แต่มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะจ๊ะพ่อ มันกินคนด้วย เชื่อพ่อเถอะลูก ไม่ว่าสัตว์หรือคน ถ้าเราทำดี มันจะส่งผลดีกับเรา อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากนะพิน จ้ะพ่อ พินกลัวเสือตัวนั้นเป็นอย่างมาก มันดูเหมือนแมว แต่ตัวใหญ่กว่าหลายเท่า เสือตัวนั้นกำพร้าแม่เช่นกัน เนื่องจากโดนพรานที่มาจากเมืองกรุงล่าจนสิ้นใจ พอพ่อตาย เสือตัวนั้นมันก็แค่แอบมองอยู่ไกลๆ ยามแรก พินก็นึกกลัวว่ามันจะกลับมาขออาหารอีก ตอนนี้เธอก็เหลือแต่ตัวคนเดียวแล้ว หมู่บ้านบนเขา นิยมสร้างบ้านกันห่างๆ เพราะเผื่อเนื้อที่ไว้เพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์นั่นเอง หญิงสาวยังไม่อยากออกเรือน เธอไม่อยากเลี้ยงลูก และไม่อยากกระเตงลูกไปไหนมาไหนเหมือนเพื่อนบ้าน แม้พวกเพื่อนบ้านที่เป็นชายหนุ่มจะมาขอเธอแต่งไปอยู่ด้วย พินก็ไม่อยากเป็นเมียใคร ตอนนั้นเธอคิดง่ายๆ ถึงไม่มีพ่อก็อยู่ได้หรอก จึงลองลงไปหางานทำที่หมู่บ้านข้างล่าง ซึ่งมักจะมีตลาดของแปลกๆ ที่คนเอาของป่ามาวางขาย ทั้งของกินและของสะสมมากมายละลานตาไปหมด คนที่มาซื้อส่วนมากจะเป็นคนในเมือง คนมีเงินมากพอที่จะซื้อของพวกนี้ไปสะสม หรือขายต่อราคาแพงกว่านี้ เอาเร่เข้ามาจ้า ที่นี่มีหน่อไม้ ผักหวานป่า ไข่มดแดง ว่านต่างๆนานามาชมดูได้จ้า เพิงตรงนั้นเป็นของสดจากป่า ถัดมาก็คือเนื้อต่างๆ ผินขยับตัวเข้าไปดู พบว่ามันคือเนื้อกวาง อุ้งตีนหมี มีแม้กระทั่งพันงูต่างๆนานา เริ่มจากงูตัวเล็กไปยังงูตัวใหญ่ หญิงสาวจึงถอยออกมา ในใจนึกครุ่นคิดว่าควรหาอะไรมาขายดี ถึงจะไม่ซ้ำจากคนอื่น น้อง มาจากข้างบนนั่นหรือเปล่าฮะ พ่อค้าคนหนึ่งกวักมือเรียก ผินจึงขยับย่ามหลากสีเดินไปหา ยิ้มแย้มตามประสาหญิงซื่อๆ จ้า ฉันมาจากข้างบน โชคดีที่พ่อของผินสอนภาษากลาง เธอพูดได้อย่างชัด ไม่อย่างนั้นก็ต้องทำกินแค่บนเขา บางครั้งเธอได้ยินว่า ถ้าไม่รู้ภาษากลาง ก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางได้ พูดชัดดีนี่ ข้างบนมีพวกว่าน หรือกล้วยไม้หน้าตาประหลาดประหลาดบ้างไหมล่ะ ถ้ามีก็เอามาฝากขายได้ พวกคนในเมืองชอบมากเลย ราคางาม อ๋อ มีนะ ฉันเห็นบ่อยๆเลย พวกกล้วยไม้ หรือว่านอย่างที่ลุงพูดน่ะ ดีดี เอามานะ ยิ่งเร็วยิ่งดี หญิงสาวได้ยินดังนั้น ก็มองเห็นช่องทางทำอาชีพ จึงรีบขึ้นเขากลับบ้าน ตระเวนหากล้วยไม้แปลกๆ เพื่อจะเอาไปขายในวันรุ่งขึ้น ในขณะที่เธอกำลังทำงานของตัวเอง อย่างขยันขันแข็ง ดวงตาคู่หนึ่งก็จ้องมองมาที่เธออย่างสนใจ ผินจึงหยุดทำสิ่งตรงหน้า หันขวับไปข้างหลัง ก็มีเพียงดงไม้ทึบที่โยกไว้ในบางครา จึงหันไปทำงานของตนต่อ เช้าวันต่อมา เธอก็แบกกระสอบที่มีต้นกล้วยไม้ป่าลงมาจากเขา พอมาถึงที่ตลาด ก็พบว่าพ่อค้าคนเมื่อวานได้มารอเธออยู่แล้ว โห ขนมาเยอะเป็นกระสอบเลย ขอดูหน่อยนะ เมื่อเปิดออกมากล้วยไม้หลากแบบก็เผยต่อสายตาของพ่อค้า เขาหัวเราะชอบใจ ตกลงซื้อทั้งกระสอบก่อนจะจ่ายเงินให้เธอทันที อ่ะ นี่นางหนู ค่าของพวกนี้ วันหลังถ้ามีอีกก็เอามาอีกนะ ได้จ้ะลุง หญิงชาวเขาที่แสนซื่อรับคำ เธอกำเงินอุ่นที่เพิ่งได้รับมาอย่างมีความสุข นี่เป็นครั้งแรกที่เธอหาเงินด้วยตัวเธอเอง หลังจากที่พ่อเสียไปได้ไม่นานนัก ดังนั้นพินจึงออกไปหาของแห้ง เพื่อจะขนกลับบนบ้านภูเขา เพราะว่าของแห้งจำพวกน้ำตาลหรือเกลือ มีเหลือไม่มากแล้ว ฉันเอา3อย่างนี้จ้า เธอชี้ให้พ่อค้าหน้าหล่อดู เขามองเธอหน่อยหนึ่งแล้วหยิบเกลือ น้ำตาล และน้ำมันใส่ถุง ก่อนจะถามไปว่า แล้วลูกอมพวกนี้อยากได้ไหม คนซื้อคิดหน่อยหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยกินขนม แต่ตอนนี้เธอมีเงินพอที่จะซื้อ จะพยักหน้า แต่ทว่าพ่อค้ากลับบอกว่าให้ฟรี เอาไปชิมนะ ถ้าอร่อยจะได้แวะมาอีก รอยยิ้มของเขาทำให้ผินรู้สึกหายเหงา ได้แต่หันหลังกลับไปมองบ่อยครั้ง ซึ่งเขาก็เอาแต่ยิ้มลูกเดียว หลังจากวันนั้น หากผินได้ลงมาขายของป่าทุกครั้งแล้วได้เงิน ก็มักจะมาซื้อข้าวของที่ร้านพ่อค้าคนนี้ทุกครั้งเช่นกัน ทั้งสองเริ่มหยอกล้อกัน และได้รู้จักชื่อของกันและกันในที่สุด เขาชื่อศิลป์เป็นพ่อค้ามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะแม่ของเขาป่วยออดๆแอดๆมาตลอด จึงตัดสินใจค้าขายช่วยแม่ ของที่เขาขายก็มักมีพวกชาวเขาลงมาซื้อ เพราะของพวกนี้ไม่สามารถผลิตเองได้ เหมือนพวกแป้งมันสำปะหลังหรือข้าว ที่ชาวเขาสามารถปลูก แล้วบดด้วยโม่หินตากเก็บไว้ได้นั่นเอง ซินมักจะให้ลูกอม และขนมหน้าตาแปลกๆแก่ผินอยู่เสมอ จนเธอนึกอยากอยู่ตีนเขา แทนบนเขาที่เดียวดายเสียแล้ว วันนี้ลองชิมขนมนี่ดูนะ เดี๋ยววันหลังจะให้ชิมขนมอื่นอีก เขาใจดีอารมณ์ดี ผินชอบเขา แต่เขาก็ไม่มีท่าทีจะชอบเธอ ไม่อย่างนั้น เธอคงยอมตกลงไปเป็นเมียของเขาแล้วละ วันหนึ่ง ในขณะที่ผินขนข้าวของกลับไปบนเขา ก็ปรากฏว่ามีพวกโจรที่แอบซุ่มระหว่างทาง ได้วิ่งมาจับตัวเธอเอาไว้ ผินร้องลั่น ขอร้องว่าอย่าทำอะไรตนเลย อยากได้อะไรก็เอาไปเถิด ถ้าอย่างนั้นข้าอยากได้เองเป็นเมีย เองช่างสวยบาดใจข้าเหลือเกิน ว้าย อย่านะ ไม่เอา ฉันไม่อยากมีผัวเป็นโจร พินร้องเสียงหลง ไม่อยากเป็นเมียพวกโจรร้าย จึงถูกพวกมันลากไปในป่าลึก ขาของเธอจึงถูกน้ำและเศษหินเกี่ยวจนเป็นแผลเต็มไปหมด ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย แหกปากไปก็ไร้ประโยชน์ แถวนี้ไม่มีคนหรอก น้องเหนื่อยฟรีแล้วละ ชายคนนั้นถอดผ้าคลุมออก ทำให้ผินเห็นว่ามันก็คือลูกชายของพ่อค้าที่รับซื้อพวกของป่า ถึงว่ามันชอบมองเธอออกบ่อย แต่ไม่นึกว่ามันจะประสงค์ร้ายเช่นนี้ พี่จ๋า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ขอร้องล่ะ ถ้าเกิดน้องยอมพี่ดีๆ พี่ก็จะไม่ทำร้ายน้องแม้แต่ปลายเล็บเลยจ้า ต่อให้มันพูดเพราะ แต่ผินก็อดสะอิดสะเอียนไม่ได้ เธอน้ำตาไหล เมื่อคิดว่าต้องเป็นเมียของคนไม่ดี โดยไม่มีทางเลือกใดๆเลย รู้แบบนี้ยอมแต่งงานตั้งแต่ครั้งนั้นเสียก็คงจะดีกว่าอีก แต่แล้วในขณะที่ผินคิดว่าตัวเองกำลังแย่ ก็มีเสียงคำรามก้องป่า โจรร้ายพากันมองหน้ากัน มันทั้งสามดูท่าจะกลัวเสียงนี้ แม้กระทั่งผินก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกลัวอะไรก่อนกันแน่ เฮ้ย กูได้ยินเหมือนเสียงของเสือเลยว่ะ ใช่ กูก็ได้ยิน แต่มันคงไม่มีอะไรหรอก หรือมันจะได้กลิ่นของพวกเรากัน ทั้งสามคนปรึกษา แล้วตัดสินใจจะพาผินลงไปข้างล่าง เนื่องจากตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนัก ตามมาดีๆ ถ้าไม่อยากถูกทิ้งให้เสือกัดตาย มันขู่เธอเรื่องเสือ ซึ่งผินก็จำยอมลุกขึ้นตามพวกมันไป เพียงไม่กี่ก้าว ร่างใหญ่โตของเสือสีส้มแดงลายดำก็กระโจนใส่ร่างคนที่รั้งท้าย พร้อมทั้งคร่อมตะปบ จนชายนั้นร้องเสียงหลงหวาดกลัวอย่างมาก กลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว เสือหยุดตะปบ ถอยออกมาจากร่างของเหยื่อ รอให้เหยื่อค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้ววิ่งแหกปากลั่นป่าตามเพื่อนก่อนหน้านั้นของมัน ที่วิ่งไปก่อนแล้ว วินาทีนี้ ผินก็ดูเหมือนไม่มีใครสนใจอีก หญิงสาวจำได้เต็มตา ว่ามันเป็นเสือที่พ่อเคยให้อาหาร ตอนมันยังเป็นเสือตัวน้อย ต่อให้ยามนี้ มันกลายเป็นเสือตัวโตไปแล้วก็ตาม ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผินก็ไม่กล้าเอ่ยทัก เธอได้แต่ยืนเงียบ แค่ไม่ฉี่ราดกางเกง ก็บุญโขแล้วล่ะ ขอบใจนะ ฉันไปก่อนนะ เสือล้มตัวนั่งสะบัดหางยาวของมันไปมา เอาอุ้งตีนหน้ามาปัดๆตรงหน้าของมันอย่างสบายอารมณ์ ผินจึงตัดสินใจวิ่งไป เธอวิ่งจนไกลพอสมควร จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเดินแทน หัวใจดวงน้อยๆ คงยังไม่หายตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ กลับมาถึงบ้าน ผินก็รู้สึกว่าเธอไม่ควรอยู่ข้างบนนี้อีกแล้ว มันไม่ปลอดภัย แต่เธอจะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อข้างล่างนั้นไม่มีใครที่เธอรู้จักเลย นอกจากพ่อค้าคนนั้นที่ชื่อศิลป์ หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้าย ผินก็ไม่กล้าเดินไปทางไหน เธอเอาแต่อยู่บริเวณบ้านของตัวเอง ปลูกผักไว้ต้มกินกับข้าว ซึ่งตอนนี้อาหารแห้งก็เริ่มจะเหลือน้อยเต็มที จนกระทั่งทุกอย่างหมดไป ผินจึงจำเป็นต้องไปหาต้นไม้แปลกๆ ลงไปขายอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอเห็นเต็มตาว่าเสือตัวนั้นมันคอยตามเธอมาถึงตีนเขา จากนั้นมันก็หายลับเข้าไปในป่าตามเดิม ผินรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างมาก จากที่กลัวมัน เธอก็มีความคิดใหม่ว่า คงจะดีหากมันคอยตามเป็นเพื่อนแบบนี้ทุกวัน แต่แล้วเมื่อผินเอาสินค้าไปให้พ่อค้าคนเดิม เขากลับไม่รับซื้ออีกแล้ว และยังบอกว่าจะไม่ขอรับอีกต่อไป ไม่ต้องเอามาขายให้เขาอีก ทำไมล่ะจ๊ะลุง เพราะเองมันเลี้ยงเสือไงเล่า คนประหลาดที่ไหนกัน มันจะเลี้ยงสัตว์หน้าขนแบบนั้น นอกจากพวกมีของ พินโดนชายคนนั้นกล่าวหา ทั้งที่ลูกชายของตัวเองดักซุ่มจะทำร้ายเธอแท้ๆ ไม่น่าเลย พอไม่มีคนซื้อ เธอจึงไม่มีเงินซื้อของ ทำได้แค่หันหลังจะเดินกลับไปตามทางเดิม แต่สินกลับมาขวางเอาไว้เสียก่อน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมถึงมีแต่คนลือว่าเธอเป็นเมียของเสือล่ะ ฮะ อะไรนะ ว่าเธอเลี้ยงเสือยังดีกว่าเลย นี่อะไรกัน บอกว่าเธอเป็นเมียเสือด้วยเหรอ ใจคอคนเราทำไมถึงเลือดเย็นอย่างนี้ ลูกชายพ่อค้าคนนั้นโดนเสือข่วนจนเป็นแผลที่ใบหน้า มันบอกว่าหญิงชาวเขาเลี้ยงเสือเป็นผัว สั่งให้เสือตัวนั้นทำร้ายเขา สินเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ดังนั้นพินจึงเล่าเรื่องของเธอบ้าง พอสินได้ฟังทั้งหมดก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก งั้นต่อไปนี้เธอไปอยู่กับฉันแทนนะพิน ฉันชอบเธอนะ ดูเธอไม่มีพิษไม่มีภัย ขยันทำงาน แต่ว่าที่บ้านฉันมีแม่ที่ป่วยอยู่ เธออาจจะไม่ชอบใจก็ได้ พินดีใจมากที่สินชวนไปอยู่ด้วย และเรื่องที่เขามีแม่ป่วย ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ารำคาญเลย ฉันไม่ถือหรอกจ้ะสิน ตอนพ่อฉันใกล้ตาย พ่อก็ป่วยหนักเหมือนกันแหละ เมื่อตกลงกันเช่นนั้นแล้ว หลังจากวันนั้น พินก็ได้กลายเป็นเมียของศิลและช่วยดูแลนางบัวผู้เป็นแม่ด้วยความเต็มใจ ไม่ได้รังเกียจรังงอนใดๆเลย นับแต่นั้นมา ข่าวลือที่ว่าพินเป็นเมียเสือก็เงียบหายไป ทั้งสามอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง พินก็นึกเสียดายพวกของป่าที่เคยสร้างรายได้งามให้แก่เธอ จึงชวนศิลขึ้นไปหา เพื่อที่ศิลจะได้เป็นพ่อค้าของป่าอีกเจ้าในตลาด คนที่ค้าในตอนนี้เอามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ มีแต่คนจากเมืองเข้ามา เพื่อหาของป่ากลับไปสะสม แม้จะขายแพงลิ่ว คนซื้อก็ไม่สน เพราะพวกเขารับไปขายในเมือง ในราคาที่แพงกว่าหลายเท่า สินเห็นดีเห็นงามกับผินด้วย จึงพากันขึ้นเขา เก็บทั้งว่าน เก็บทั้งสมุนไพร พวกกล้วยไม้ก็ไม่ลืมติดไม้ติดมือลงมาด้วย สองผัวเมียขายราคาไม่แพงนัก ทำให้นายมุ่ง พ่อของคนที่เคยจะเอาผินเป็นเมียโกรธมาก หาว่าทั้งสองแย่งลูกค้า ทั้งที่สินค้าของตัวเองก็ขายได้หมดทุกวันเช่นกัน พวกเองทำแบบนี้มันไม่ไว้หน้าฉันเลย ฉันค้าขายพวกนี้มาก่อนนะ ควรให้เกียรติกันหน่อย โธ่ลุง พวกเราไม่ได้แย่งลูกค้าลุงเลยนะ ก็รู้อยู่ว่าคนที่มาซื้อของลุงก็คือลูกค้าประจำทั้งนั้น ศิลป์พยายามอธิบาย ดูอย่างพวกแม่ค้าขายผักสิลุง ผักแบบเดียวกันทั้ง5แผง ไม่เห็นพวกเขาจะมีปัญหาอะไรเลย ชายคนนั้นมองผิน คล้ายว่าผินเป็นตัวปัญหา แต่เขาไม่พูดอะไร เพียงแต่ผินไม่สบายใจเลย เสียงลือว่าเธอเป็นเมียเสือได้กลับมาอีกครั้ง มันเคยหายไปแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ชาวบ้านต่างมองผินอย่างหวาดระแวง ไม่รู้ว่าใครกันเป็นคนที่ปล่อยข่าวดังกล่าว แม้แต่นางบัวแม่ของศิลป์ซึ่งได้ยินมาจากคนที่เอาของมาขายที่บ้าน ก็รู้สึกกลัวผินไปด้วย พอสบโอกาสอยู่ด้วยกัน นางก็ขอร้อง ออกไปจากชีวิตของศิลป์เถอะ ศิลป์มันเป็นคนดี อย่าให้เรื่องพวกนี้ต้องมาเกี่ยวกับลูกของฉันเลย ได้ฟังแบบนั้น หญิงสาวชาวเขาก็เสียใจมาก ทั้งที่ตนทำความดีทุกอย่าง แต่แม่ผัวก็ยังพูดแบบนี้ ผินจึงตัดสินใจกลับไปบนเขาอีกครั้ง ตอนที่ศิลป์ไม่อยู่บ้าน2 เดือนที่ไม่อยู่บ้าน บ้านไม้ก็ใกล้พัง ทำให้ผินต้องซ่อมบ้านด้วยสองมือของตัวเอง ยามนี้ผินเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกาย ตลอดชีวิตของเธอไม่เคยให้ร้ายใครเลย แต่ทำไมกันจึงเกิดเรื่องแบบนี้ไม่หยุด ผินไม่กล้าลงไปข้างล่างอีกแล้ว เธอพยายามไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่เหลือไม่กี่ครัวเรือนห่างออกไป ชาวเขาที่เคยอยู่ด้วยกันจำนวนมากแต่ก่อน ต่างก็ได้อพยพไปทำไร่เลื่อนลอยที่อื่นต่อ ซึ่งครั้งหนึ่ง บางครอบครัวเคยมาขอผินไปอยู่ด้วย เพื่อแต่งงานกับคนในครอบครัว ผินก็ปฏิเสธเอง มาบัดนี้หากมีคนชวนไปอยู่ด้วยอีกครั้ง เธอก็จะไม่ขอปฏิเสธอีกเลย เนื่องจากอยู่คนเดียวมันเหนื่อยมากจริงๆ ทว่าเพื่อนบ้านที่ยังหลงเหลือพวกนั้น ต่างก็มีครอบครัวแล้ว อีกทั้งยังมีงานวุ่นๆตลอดทั้งวัน จึงไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับผินมากนัก พวกเขายังมีเป้าหมายที่จะย้ายไปเร็วๆนี้อีกด้วย ฉันขอไปด้วยได้ไหม ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เธอตัดสินใจขอร้อง แต่เพื่อนบ้านกลับปฏิเสธ พร้อมแนะนำให้ผินลงไปหาผู้ชายสักคนเป็นสามีแทน จะมีสักกี่คนที่โดดเดี่ยวเท่าผิน ใบหน้าของเธอสะสวย ผิวก็ขาวเหมือนงาช้าง ทว่าชีวิตกลับอาภัพ แม่ก็มาตายตั้งแต่เด็ก พอพ่อตายทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิม วันหนึ่ง ในขณะที่ผินกำลังเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังในไร่ เธอก็ได้ยินเสียงเสือคำรามอีกครั้ง หญิงสาวรู้สึกหวาดหวั่นในใจ พยายามทำให้ตัวเองเลิกกลัว เพราะถึงอย่างไรก็ตาม เธอก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ พิน พินสะดุ้งมองซ้ายมองขวา คิดว่าเมื่อสักครู่มีคนเรียกเธอ แต่เมื่อได้ยินเสียงต้นไม้พัด ก็คิดว่าอาจหูแว่วไปเอง เสียงคำรามอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่สบายใจอีกแล้ว ตัดสินใจวิ่งไปยังจุดที่คิดว่าได้ยินเสือคำราม เธอวิ่งจนเหนื่อย ในที่สุดก็พบว่า เสือตัวที่พ่อเลี้ยงเอาไว้กำลังนอนหายใจรวยริน เนื่องจากถูกยิงจากฝีมือของใครบางคน ใกล้ๆนั้นก็มีสินที่หอบขนกระสอบขึ้นเขา เขาลูบหลังเสือโดยไม่เกรงกลัวเลย สินมันเกิดอะไรขึ้น พวกคนที่เคยหมายจะขืนใจเธอ มันตามฉันมาเพื่อจะฆ่า แต่โชคดีที่เสือตัวนี้มาช่วยเอาไว้ มันก็เลยโดนยิงแทน เธอได้ยินแบบนี้ก็ปวดใจ เป็นครั้งแรกที่รู้สึกแค้นใจคนชั่ว แล้วพวกมันละสิน พวกมันโดนเสือกัดที่คอไปแล้วคนหนึ่ง ที่เหลือก็วิ่งแจนลงเขาไปแล้ว ผินอย่าอยู่บนนี้ต่อเลยนะ มันอันตราย โธ่สิน ฉันจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะ แม้แต่แม่ของศิลก็ยังรังเกียจฉันเลย เธอตอบตามตรงด้วยความเจ็บปวด ราวกับเคยทำเวรทำกรรมมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ถึงได้อาภัพยิ่งนัก แม่ของฉันตายไปแล้วหลายวันก่อน ก่อนตาย แม่ให้พาเธอไปจากเขา แล้วเล่าทุกอย่างให้ฟัง ว่าแม่ไล่ผินออกจากบ้านเอง ผินให้อภัยแม่นะ ยิ่งได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้น ผินก็ยิ่งเศร้า นึกว่าตนนำความซวยให้กับแม่ของศิลถึงขั้นร่ำไห้ออกมา ฉันคงไม่ควรอยู่กับใครได้หรอก อยู่กับใคร คนนั้นก็ลำบากไปหมด ศิลไม่ต้องสนใจฉันแล้ว กลับไปเถอะ ผิน ฟังให้ดีๆนะ เราจะไม่กลับไปยังที่หมู่บ้านเดิมแล้ว เราจะไปอยู่ที่อื่นแทน เพื่อสร้างอาชีพใหม่ด้วยกัน ไปกับฉันนะ หญิงสาวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบออกไปว่า จ้า ฉันจะไปกับศิลเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ขณะนั้นทั้งสองก็ช่วยกันทำแผลให้เจ้าเสือที่หายใจรวยริน แต่จนแล้วจนรอด เจ้าเสือก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว มันก็ได้สิ้นลมหายใจไปอย่างสงบ เหมือนมันดีใจแล้วที่ลูกสาวของคนที่เคยช่วยมัน ได้มีคนคอยปกป้องหลังจากมันไป สินกับผินช่วยกันขุดหลุมฝังเจ้าเสืออย่างเศร้าสร้อย ผินได้เอาดอกไม้ต้นหนึ่งมาปลูกบนหลุมของมันอีกด้วย ก่อนที่พวกเขาจะลาจากไป ก็กล่าวร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย ลาก่อนนะ แล้วก็ขอบใจนะสำหรับทุกสิ่งที่ช่วยเหลือกัน ฉันจะไม่มีวันลืมเลย สองผัวเมียสินกับผินก็ได้ข้ามเขาเพื่อจะไปอีกที่หนึ่ง ทิ้งทุกสิ่งในอดีตไว้ข้างหลัง พอผ่านการเดินทางมา3 วัน 2 คืน พวกเขาก็ได้พบที่แห่งใหม่ที่น่าดูเริ่มต้นใหม่อย่างมาก ผิน มองตรงนั้นสิ เราจะสร้างอาชีพเพาะปลูกด้วยกันนะ สินชี้ให้ผินดู มันเป็นผืนดินที่เขียวชอุ่ม เหมาะแก่การจับจ้องเพื่อเพาะปลูกเป็นอย่างมาก เธอกับเขาต่างก็มองเห็นอนาคต จึงพากันจับมือกันแน่นลงไปข้างล่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่กับการเป็นชาวสวน เพียงแค่เข้าไปที่แห่งนั้น ชาวบ้านระแวกนั้นก็ให้การต้อนรับสมาชิกใหม่ พวกเขาช่วยกันลงไม้ลงมือ สร้างกระต๊อบให้ผินกับสินอาศัย และยังยินดี หากทั้งคู่จะหยิบยืมเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินชั่วคราว ในไม่ช้า จากพื้นหญ้าก็กลายเป็นสวนไร่ สินปลูกส้มจำนวนมาก ในสมัยนั้นยังไม่มีใครขายผืนแถวป่าแถวเขา ทำให้เขาได้ครอบครองไร่ส้มร่วมกับผิน นับว่าการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่ สวยงามสมกับความพยายาม หลังจากวันนั้น วันที่ลงมาจากเขาเพื่อเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของผินก็เปลี่ยนไป เธอพบแต่ความสุข ไม่มีคำว่าเดียวดายอีกต่อไป แม้ว่าผลตอบแทนที่ดีจะมาช้ากว่าที่คิด แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมาถึงในที่สุด
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ